โอ้แก้ว แก้ว
แก้วจังไหนแม่ผู้ซอยตัวข่อยไหม
เพิ่นมาจ้างหมอลำด้วยนั่น
มันปลอมตัวมาอีแก้ว
พี่ปิ่นทอง
พี่ตามหาเธอแทบพลิกแผ่นดินเลย
พี่ปิ่นทอง
อุ้ย
เอาตัวมาฟังลำ
โอ้ยพี่ปิ่นทองมาหาแก้วอีดีติเพคะ
ใช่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 เธอพูดกับแม่หรือยังเรื่องแต่งงานของเราน่ะ
ยังเลยเพคะพี่ปิ่นทอง
คุยกับแม่แซ่
เสด็จแม่เพคะ
เออแม่รู้แล้ว
เอา
เจ้าเด็กวางสัน
ได้
อีนี่ก็เป็นบ้า
เสด็จแม่
แม่รับรู้แล้วลูก
น้ำเขา
เสด็จแม่เพ
บ่ตั้งเบ้าอย่างทั้งสิ้นแม่รู้แล้วแม่รู้แล้ว
โอ้ยเสด็จแม่เพคะก็ฟังแก้วว่าคนเป็นหยังเพคะเสด็จแม่ เดี๋ยวนี้แก้วหักได้ของพิเศษอยู่ในมือแล้วนี่เพคะ
เออ
ถือเป็นของมงคลนะบดลจังหาพ่อเพคะ รอเวลาบดลแล้วถือแต่แก้วเรานึกว่าอีกบ่นานภาษาเสด็จแม่น่ะต้องให้แก้วน่ะแต่งงานกับพี่ปิ่นทองนะเพคะ
แม่แม่นละแม่
อ๋อ
เป็น อะไรออก
ป้าเท่ายี่แก้วกูรอถึงไปตายเสียงไม่ชีวิตรอดกลับคืนมายังมิ้นหนามาช่วงขมัดสัญญาสิแต่งงานกับบักปินทองอีขี่ขาเช็คเช็คเลขหนาปันหน้าพยาพมมึงก็อยากอายพี่อยากอายน้องมึงก็อยากกูอยากอายนะเป็นหยังสมบัติตั้งน้ำใช้กระโหลกลูกเงากระโหลกลูกเงาจากของมั่ง
อ้าว แม่แม่ แม่
ฮะอีเวนต์อะไรมึง
เอา
สมบทสมบัติบ่
กองก้น
ฉันอยากกูเรียนน้ำ
ได้ยินคำแม่ตา
โศกระบาดนี้
แม่เสือที่ทรมานนี่ลองบ้านเบ้าที
โอ๊ยนางเอกถึงตีนโศกซ้ำ
ออยเอาทำแม่พระเอกอ่ะ
เศร้าเศร้า
แม่เป็นอย่างจังได้ขับไล่เฮานี่
เป็นไร
เอาจะไปให้น้ำเขา
หรือว่านางอับปีจังไรนี่ลงมาเลย เกิดซ้ำซ้านมาอยู่จังพระธาตุหลวงอันกวงใหญ่
ป้า
เอาละมีดอย่าให้อย่าให้
กูจะขี่ใช้ส่งซากเอาเองเดี๋ยวมา
แม่เอ้ยแม่ได้ยินแล้วไป
มีด
ลูกทำใจบ่ได้เลยมาเบาให้แม่ฟัง
จะเบาตอนลาตะล่ำกับบ่ถือขี้อยู่ยี่หา
ใครว่าจะให้เพื่อนอยากไล่ เศร้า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 เป็นอะไรแม่มึงจะตายเลย ฮะหีใคร
หีแก้ว
ใหญ่ไหม
ใหญ่
มีดเพื่อนอยากไล่เศร้าเศร้า เอาออยนะได้ยินไหมออยออย ออย ทำไมออยไม่ฟัง
ตายบ่บ่นี่ ออย
ตาย
ฮะ
ยากออย
บ่
บอกว่ามิด
แค้น
เจ๊
เออ
หมอลำเจ้าก็มาลำดีแท้เนาะ
ว้ายหมอลำคณะนี้เพิ่นดีตัวนางเอกกับพระเอกแดงฮอดโอวันตีนเนาะ
รถเท่านั้นจ้างบ่
มาลำดีดีจังสี่เจ้าคอยอยากสู้ขวัญอบตไหม
จ้างบ่
อยากสู้ขวัญอบต
เออ สู้ให้นางเอกพระเอกนะ
นี่แล้วไหนอบตไหมเมื่อวานนี่
สู้ให้พระเอกนางเอกแนมหมอลำกับอยู่นี่หมอสู้กับอยู่นี่เท้าเฮ้อ
แม่
เออ
ไปสู้ขวัญให้เพิ่นฟังเนี่ยถ้าเพิ่น
นั่ง
อันนี้เพิ่นสิจ้างเร็วๆ
อ้าวโอ้อยากได้หมอสูตรกับบอกเนาะเอ้ยเอานางลงฟัง
เอานั่งลงนั่งลงนั่งลง
นี่บ่หมอสูตร
สิสู้ได้ฟัง
สู้ดีๆนะปะ
เอาสู้สู้
ป้าซื้อ
สีสีมือนี่แม่นมือดีมือเศรษฐีอมุตตโสไกผู้อกตื่นข้าวสารแม่มันตื่นหมดสมข้าวต้มตื่นเจ้าหัวดอกบัวตื่นพระเจ้า
โอ้ย มาได้ขวัญเลย
มาเท่าตื่นลิงโท
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
อะไร
อะไรตื่นอะไรนะเมื่อกี้นี่
มาเท่าตื่นลิงโท
แล้วทำไมไม่ว่าหมาเท่าแม่นตื่น ไปใส่ก็มีแต่ลิงแต่ลิง
ไปใส่กระมี่ตักแต่ลิงแล้วก็เขียดจะเล่นลิงลิงกูบอก
ไปเฮาหนีต่ออันใดก็ได้ฟังแล้วล่ะ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
เมาลีค่าสัตว์เมาคีค่า
ข้าแค่ข้าข้าแค่ข้าตลอดน้ำมันออกมาให้หมดตลอดน้ำมันออกมาให้หมด มันฆ่าวัว
เจ๊
มันฆ่า